ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ เราเลือกได้ว่าชีวิตของเราอยากจะจบสวยหรือจบไม่สวย แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ชีวิตของซาอูลด้วยกันว่าชีวิตที่จบไม่สวยนั้นเป็นอย่างไร
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะคะ กับข้าพเจ้า อาจารย์บลูเอลิกา พลอยอัมพรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษากันในพระธรรม หนึ่ง ซามูเอลบทที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม ค่ะ
หนึ่งซามูเอล บทที่สามสิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ถึงสิบสาม
พวกฟิลิสเตียก็ต่อสู้กับอิสราเอล และชาวอิสราเอลก็หนีจากพวกฟิลิสเตียล้มตายอยู่ที่บนภูเขากิลโบอา และพวกฟิลิสเตียก็ไล่ทันซาอูลกับพวกราชโอรส และคนฟิลิสเตียก็ฆ่าเหล่าราชโอรสของซาอูล คือโยนาธาน อาบินาดับ และมัคคีชูวา การรบก็หนักถึงซาอูล พวกนักธนูพบพระองค์ พระองค์บาดเจ็บสาหัส เพราะพวกนักธนู แล้วซาอูลรับสั่งคนถืออาวุธของพระองค์ว่า จงชักดาบออกแทงเราเสียให้ทะลุเถิด เกรงว่าพวกที่ไม่ได้เข้าสุนัตเหล่านี้จะเข้ามาแทงเราทะลุ และทำป่าเถื่อนต่อเรา แต่ผู้ถืออาวุธไม่ยอมทำตาม เพราะเขากลัวมาก ซาอูลจึงทรงหยิบดาบของพระองค์และทรงล้มทับดาบนั้น และเมื่อผู้ถืออาวุธเห็นว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้ว เขาก็ล้มทับดาบของเขาตายด้วยกับพระองค์ ดังนั้นซาอูลและราชโอรสทั้งสามก็สิ้นพระชนม์ และผู้ถืออาวุธของพระองค์ ตลอดจนทหารทั้งหมดของพระองค์ก็ตายด้วยกันในวันนั้น เมื่อชนอิสราเอลซึ่งอยู่อีกฟากของหุบเขา และพวกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำจอร์แดน เห็นคนอิสราเอลหนีไป และเห็นว่าซาอูลกับราชโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขาก็ทิ้งบรรดาเมืองของพวกเขาหลบหนีไป พวกฟิลิสเตียก็เข้ามาอาศัยอยู่ในที่เหล่านั้น ต่อมาในวันรุ่งขึ้น เมื่อพวกฟิลิสเตียมาปลดสิ่งของจากคนที่ถูกฆ่า ก็พบพระศพซาอูลและราชโอรสทั้งสามอยู่บนภูเขากริลโบอา พวกเขาจึงตัดพระเศียรของซาอูลและถอดเครื่องอาวุธของพระองค์ออก ส่งคนออกไปทั่วแผ่นดินฟิลิสเตีย นำเอาข่าวดีไปยังเรือนรูปเคารพและยังประชาชน พวกเขาเอาเครื่องอาวุธของพระองค์ไว้ที่วิหารของพระอัชทาโรธ และมัดพระศพของพระองค์ไว้กับกำแพงเมืองเบตชาน แต่เมื่อชาวยาเบชกิเลอาดได้ยินว่าคนฟิลิสเตียทำอย่างนั้นกับซาอูล ชายที่กล้าหาญทุกคนก็ลุกขึ้นเดินตลอดคืนไปปลดพระศพของซาอูลและพระศพของราชโอรสทั้งสามจากกำแพงเมืองเบตชานและนำมาที่เมืองยาเบช ถวายพระเพลิงพระศพที่นั่น พวกเขาเก็บพระอัฐิไปฝังไว้ที่ใต้ต้นสนหมอกในยาเบชและอดอาหารเจ็ดวัน
สำหรับบริบทตอนนี้นะคะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพระคัมภีร์บอกให้เราเห็นแล้วว่าฟิลิสเตียนะคะกำลังมาสู้รบกับอิสราเอลแล้วซาอูลที่เป็นกษัตริย์อิสราเอลตอนนั้นเนี่ยก็กลัวมากค่ะถามพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ตอบเขาเพราะว่าบทที่สิบห้าค่ะซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าจนมาบทท้ายๆเนี่ยก็ยังเลือกไปพึ่งพาคนทรงพระเจ้าก็ยิ่งไม่พอพระทัยเพราะรู้สึกว่าซาอูลเนี่ยให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกก็ยังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องและพระเจ้าก็ใช้ซามูเอลนะคะที่จะประกาศคำพิพากษากับซาอูลเลยจนซาอูลเนี่ยฟังแล้วนะล้มลงไปเลยกลัวมากค่ะเพราะว่ากลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันมาเป็นผลจากการที่เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องบอกก่อนนะต้องบอกก่อนนะคะว่าซาอูลเนี่ยเขาเริ่มต้นสวยค่ะพระเจ้าเจิมเขาพระเจ้าใช้ซามูเอลไปเจิมเขาให้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลเป็นกษัตริย์คนแรกของอิสราเอลด้วยค่ะ และพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าก็ให้ให้ให้ความสำเร็จกับเขาให้เขารบชนะดินแดนต่างๆมากมายแต่ในระหว่างเส้นทางนั้นเนี่ยหลายต่อหลายครั้งซาอูลกลับเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้ากลับเลือกที่จะไม่รอคอยพระเจ้ากลับเลือกที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและกลับเลือกที่จะพึ่งพาคนทรงหรือวิธีการที่รู้ทั้งรู้เต็มหัวใจว่านี่ไม่ใช่วิธีการจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นจบไม่สวยเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าพระเจ้านี้มีพระเมตตาต่อเราและพระเจ้านี้อยากให้ชีวิตเราจบสวยค่ะและพระเจ้านี้คอยสอนเราคอยเตือนเราหรือตีสอนเราก็เพราะพระองค์ทรงรักเราเรามาดูด้วยกันนะคะว่าเหตุการณ์ตอนนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายของกษัตริย์ซาอูลนะคะที่พระคัมภีร์บอกว่าฟิลิสเตียก็ต่อสู้กับอิสราเอลค่ะแล้วอิสราเอลก็หนีพวกฟิลิสเตียนะคะแล้วฟิลิสเตียเนี่ยก็ไล่ทันซาอูลค่ะในข้อสองกับลูกๆของซาอูลนะคะและพระคัมภีร์บอกว่าคนฟิลิสเตียก็ฆ่าลูกของซาอูลนะคะราชโอรสของซาอูลคือโยนาธานอาบีนาดับและมัลคีชูวาและการรบนะคะก็หนักมากมาถึงซาอูลซึ่งเป็นกษัตริย์ และซาอูลก็บาดเจ็บนะคะเพราะเพราะว่านักธนูนะคะและซาอูลก็เลยสั่งให้คนถืออาวุธเนี่ยบอกเขาว่าชักดาบออกมาแทงเราเสียเพราะซาอูลไม่อยากตายด้วยน้ำมือของคนฟิลิสเตียนะคะที่ไม่ได้เข้าสนามนี้แต่ต้องบอกว่าคนของซาอูลไม่กล้าหรอกค่ะที่จะมาฆ่ากษัตริย์เพราะว่าผลที่ตามมาเขาต้องตายแน่นอนเขาไม่ได้ทำค่ะ และซาอูลนะคะก็เลยหยิบดาบของพระองค์เองเนี่ยล้มทับดาบนั้นนะคะและเมื่อผู้ถืออาวุธเห็นว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วก็ล้มทับดาบตัวเองตายตามไปด้วยทีนี้ค่ะพระคัมภีร์เลยบอกว่าทั้งซาอูลแล้วก็ราชโอรสทั้งสิ้นของท่านนะคะสามท่านก็สิ้นพระชนม์ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่น่าเสียดายจริงๆเพราะแท้จริงแล้วเนี่ยพระเจ้านี้สามารถประทานชัยชนะให้ได้ค่ะพระเจ้าสามารถประทานชัยชนะให้กับคนของพระองค์ได้หลายต่อหลายครั้งพระเจ้าให้ชัยชนะอิสราเอลค่ะที่สู้รบกับฟิลิสเตียดาวิดเนี่ยฆ่าโกลิอัทนะคะด้วยหินก้อนเดียวเอง แล้วกองทัพฟิลิสเตียก็กระจัดกระจายแต่ตอนนี้เนี่ยซาอูลนะคะกำลังได้รับผลของการไม่เชื่อฟังของการที่พระเจ้าให้โอกาสเขาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาก็ยังที่จะทำตามใจตนเองเลือกทำวิธีการที่ไม่ให้เกียรติพระเจ้าเลือกทำสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังไปพึ่งพาคนทรงบ้างล่ะไม่รอคอยพระเจ้าบ้างล่ะหรือไม่เชื่อฟังพระเจ้าเมื่อพระเจ้าสั่งให้เขาเนี่ยจัดการคนอามาเลขให้สิ้นซากแต่เขาก็ยังไปไว้ชีวิตกษัตริย์ยังไปยึดทรัพย์สินส่วนที่ดีเอามาไว้อีกคือหลายต่อหลายครั้งซาอูลไม่กลับใจค่ะและจบไม่สวยทั้งที่เริ่มต้นดีและนี่คือบทเรียนราคาแพงที่มาถึงเราทั้งหลายและยิ่งไปกว่านั้นค่ะ พระคัมภีร์บอกว่าต่อมาในวันรุ่งขึ้นนะคะพวกฟิลิสเตียก็เลยมาปลดสิ่งของจากคนที่ถูกฆ่าค่ะก็พบพระศพซาอูลและราชโอรสทั้งสามอยู่บนภูเขากิโบอาแล้วก็พวกเขานะคะก็ตัดศีรษะของซาอูลค่ะ แล้วก็ถอดเครื่องอาวุธของความเป็นกษัตริย์ของพระองค์นะคะแล้วก็ส่งออกไปทั่วฟิลิสเตียเลย นี่คือสิ่งที่ซาอูลก็ถูกตัดศีรษะแล้วก็ศีรษะของท่านเนี่ยก็ถูกส่งออกไปทั่วฟิลิสเตีย แต่พระคัมภีร์ก็บอกต่อมาค่ะว่าแต่เมื่อชาวยาเบสกิเลอาดได้ยินว่าคนฟิลิสเตียทำอย่างนั้นนะคะก็มีผู้ชายที่กล้าหาญค่ะลุกขึ้นมานะคะเดินตลอดคืนแล้วก็ไปปลดพระศพซาอูลแล้วก็ พระศพของราชโอรสทั้งสามจากกำแพงนะคะแล้วนำมาเมืองยาเบสถวายพระเพลิงที่นั่นค่ะแต่นี่ก็คือการจบไม่สวยที่น่าเสียดายจริงๆที่เห็นว่าผลของการไม่เชื่อฟังผลของการที่ทำสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า ผลของการที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า มันก็เป็นผลที่จบไม่สวยในชีวิตของซาอูลและมันก็ส่งต่อไปถึงลูกของเขาและส่งต่อไปถึงกองทัพอิสราเอลด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรายังมีลมหายใจเรายังมีโอกาสที่พระเจ้าให้กับเราขอให้เราตั้งใจตั้งเป้าในวันนี้ด้วยกันว่าชีวิตของเราจะรักและเชื่อฟังพระเจ้าชีวิตของเราจะยำเกรงพระองค์เราจะไม่เลือกวิธีการที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้เราอยากกังวลใจเรื่องอนาคตเราก็ควรใจฐานกับพระเจ้าแล้วก็เชื่อในพระสัญญาในเยเรมีย์ ยี่สิบเก้า สิบเอ็ด ว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับเราเพราะว่าถ้าเราพึ่งสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าเราก็กำลังดูหมิ่นพระเจ้าเราก็กำลังไม่รักพระเจ้าและเรากำลังไม่เชื่อพระเจ้าช่วยเราได้จริงๆเพราะฉะนั้นขอให้ชีวิตของเราจะเชื่อฟังพระเจ้าทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระองค์พระเจ้าอยากให้ชีวิตของลูกของพระองค์เนี่ยสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงค่ะพระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราเต็มด้วยสง่าราศีของพระเจ้าแต่วันนี้เราต้องเลือกและตัดสินใจค่ะว่าชีวิตของเราเนี่ยเราอยากจะเลือกทำสิ่งใดเราจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือตามใจตนเองแต่ถ้าเราอยากมีชีวิตที่จบสวยนะคะข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจให้กำลังใจค่ะว่าบทเรียนซาอูลวันนี้นะคะเป็นบทเรียนราคาแพงที่มาถึงเราเพื่อจะเตือนใจเราค่ะให้รู้ว่าทุกสิ่งที่เราทำมีผลที่ตามมาวันนี้เราจะเลือกตัดสินใจทำอะไรขอให้เราตัดสินใจทำสิ่งที่ดีและถูกต้องทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าและพระเจ้าจะให้ชีวิตเราจบสวยแน่นอนค่ะลูกของพระเจ้าที่เชื่อในพระเจ้าทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าพระเจ้าสัญญาค่ะว่าพระองค์จะรับเราไปอยู่แผ่นดินสวรรค์และเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าได้นมัสการพระเจ้าเต็มไปด้วยพระพรนั้นมากมายและบั้นปลายชีวิตพระเจ้าก็สัญญาว่าเราจะไปดีมาดีนะคะนั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่า ให้เรามีชีวิตที่รักและเชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้าเพื่อเราจะจบสวยด้วยกันนะคะวิธีการจบเนี่ยไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆตลอดเส้นทางในชีวิตขอให้เราได้มองย้อนมาและเห็นว่าเราได้เชื่อฟังพระเจ้ารักพระเจ้าและฝากชีวิตให้กับพระเจ้า วันนี้บทเรียนราคาแพงมาถึงเราผ่านชีวิตของกษัตริย์ซาอูลนะคะที่เราจะไม่ให้มันผ่านเลยไปแต่ขอให้เป็นสิ่งที่เราจะไม่ใช่แค่รู้แต่เราจะมาสอนใจตนเองเตือนใจตนเองว่าใช่วันนี้เราจะทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าวันนี้เราจะขอเชื่อฟังพระเจ้าวันนี้เราจะยำเกรงพระเจ้าเราอยากจะมีชีวิตในบั้นปลายชีวิตที่จากโลกนี้ด้วยชีวิตที่ยังเชื่อฟังพระเจ้าสุดใจรักพระเจ้าสุดใจและทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าสุดใจด้วยกันนะคะให้วันนี้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับพระเจ้าคำในวันนี้ทั้งชีวิตของซาอูลที่เราได้เห็นและเตือนใจเราจริงๆว่าขอให้เรามีชีวิตที่รักพระเจ้ายำเกรงพระองค์เชื่อฟังพระเจ้าโอ้พระเจ้าขอยกโทษให้ข้าพระองค์ทั้งหลายถ้าเราได้ทำสิ่งใดที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระองค์ถ้าเรายังฟังเสียงตนเองหรือเรายังเลือกวิธีการใดๆที่ไม่ถูกต้องหรืองานใดๆที่ไม่ใช่งานที่ดีพระเจ้ายังเป็นงานสีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรายังทำตามใจตนเองแล้วเรารู้ว่าผิดต่อพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายจะกลับใจเริ่มต้นใหม่ยำเกรงพระเจ้าทำสิ่งที่ดีต่อพระพักตร์พระองค์ให้เกียรติพระเจ้าลูกเชื่อว่าผู้ที่เชื่อในพระเจ้าคำของพระเจ้าและปฏิบัติตามเขาจะมีชีวิตที่ได้รับพระพรอย่างเต็มล้นและสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเตือนเราทั้งหลายผ่านพระธรรมในวันนี้เพราะพระองค์ทรงรักเราพระองค์จึงสอนเราเพราะพระองค์ทรงรักเราพระองค์จึงตีสอนเราเพราะปรารถนาจะเห็นเรากลับใจและดำเนินชีวิตในทางพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอขอบคุณพระเจ้าที่ทรงสอนเราทั้งหลายเสมอเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าพระองค์จึงสอนเราเราขอบคุณพระองค์และขอมอบชีวิตพี่น้องทุกคนไว้กับพระเจ้าที่เราทุกคนจะเดินกับพระองค์ด้วยความรักและเชื่อฟังพระเจ้าด้วยกันและให้เกียรติพระเจ้าด้วยกันเพื่อเราทุกคนจะมีชีวิตที่จบสวยอย่างแน่นอนขออธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อและวางใจในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะให้ร่วมกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGNTV Thai นะคะและพี่น้องท่านไหนนะคะที่อยากแสดงความคิดเห็นหรือร่วมแบ่งปันพระพรนะคะก็สามารถทำได้มาทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ